ยินดีต้อนรับสู่ YouTube จะก้าวไปครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราก็จะไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ เราจะไปกางเต็นท์นอนกันที่บ้านกร่างแคมป์ครับผม ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับว่าเราจะได้เจอนกอะไรกันบ้างนะครับ ภารกิจของเราก็จะไปตามหานกกระเต็นลายแล้วก็นกจาบคาเคราแดงกันนะครับผม แล้วเจอกันครับผม
แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
เราเดินทางจากจังหวัดพิจิตรช่วงสายๆนะครับ มาถึงที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานที่บ้านกร่างแคมป์นะครับ ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงเย็นแล้วครับ เรารีบทำการกางเต็นท์กันแบบรวดเร็วเหมือนเช่นเคยนะครับ ครั้งนี้ครับเราใช้เต็นท์ Vidalido Teepee Auto เหมือนเช่นเคยครับผมพวกเรากางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราไปหาซื้ออาหารมื้อเย็นมากินกันหน้าเต็นท์นะครับ เรารีบกินมื้อเย็นกันแบบรวดเร็วนะครับ เพื่อจะไปตามหานกสวยๆถ่ายเย็นนี้กันครับ นกตัวแรกที่เราจะไปตามหานะครับ เขาคือนกพญาปากกว้างท้องแดงนะครับ เราเคยเจอเจ้านกพญาปากกว้างท้องแดงมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ ที่เรามาเที่ยวอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานครั้งแรกนะครับ เราได้เจอเขาปีที่แล้วแค่หนึ่งครั้งหนึ่งรอบนะครับ ครั้งนี้นะครับเราโชคดีนะครับ ได้เจอพวกเขาทั้งหมดสามตัวนะครับผม สอง สองจุดนะครับ จุดแรกสองตัวนะครับ เขาน่าจะกำลังฟักไข่นะครับ เขาก็จะผลัดเปลี่ยนกันมาฟักไข่นะครับเราเจอเขาช่วงเย็นแล้วครับผม ช่วงกลางวันจากการสอบถามของนานานะครับ เขาไม่ค่อยกลับมาที่รังนะครับ และไม่ออกมานะครับ พอเราได้ภาพเจ้านกพญาปากกว้างท้องแดงแล้วนะครับ เรารีบกลับมาพักผ่อนที่เต็นท์นะครับ พรุ่งนี้เช้าเราจะตื่นกันแต่มืดนะครับ เพื่อไปตามหาเจ้านกกระเต็นลายนะครับ เราไปยังหมายนกนะครับ ประมาณหกโมงเช้านะครับเจ้านกกระเต็นลายตัวผู้นะครับ ออกมาโชว์ตัวให้เราได้ถ่ายรูปนะครับ แต่แสงก็ค่อนข้างมืดมากนะครับ ถ่ายยากนะครับ พ่อนกกระเต็นลายนะครับคาบเหยื่อนะครับมาเรียกลูกอยู่ที่ ปากทางเข้ารังนะครับ ลูกน้อยก็ยังไม่ยอมออกมานะครับ จากข่าวที่เราทราบจากนานาเมื่อวานนะครับ มีลูกนกออกไปแล้วสองตัวนะครับ น่าจะเหลืออีกหนึ่งตัว พวกเรา เลยนั่ง นั่งรอด้วยความหวังนะครับ หวังว่าจะมีลูกนกกระเต็นลายออกมาโชว์ตัวให้เราถ่ายภาพนะครับ เรานั่งรออยู่ไม่นานมากนะครับ เอ่อลูกนกกระเต็นลายนะครับ ก็ เหมือนบินออกมาจากรังนะครับ เหมือนกระเด้งออกมาจากรังนะครับ เป็นภาพที่น่ารักมากนะครับ สำหรับการที่พวกเราได้เจอเจ้านกกระเต็นลายครั้งแรกนะครับ เราก็เจอภาพที่ พ่อนกกระเต็นลายพา ลูกสาวออกจากรังแบบนี้นะครับ ถึงเราไม่เจอตัวเมียนะครับ แต่เราได้เจอตัวผู้แบบนี้นะครับ แต่เป็นเราเจอตัวเมียเป็นลูกน้อยนะครับ ถือว่าเป็นพ่อลูกอ่อนที่พาลูกสาวออกจากรัง เป็นภาพที่น่ารักและก็ประทับใจสำหรับพวกเราเป็นอย่างมากเลยครับ พวกเราได้เห็นพฤติกรรมน่ารักน่ารัก ของพ่อนกกระเต็นลายนะครับ นำเหยื่อมาป้อนให้ลูกนะครับ เป็นการป้อนแบบเชื้อเชิญ แต่ไม่ยอมปล่อยให้ลูกกินนะครับ เหมือนฝึกให้ลูกหากินไปในตัวนะครับ เป็นภาพที่ประทับใจสุดๆไปเลยครับ เราขอเก็บภาพความน่ารักของพ่อลูกอ่อนเจ้านกกระเต็นลายมาฝากทุกๆท่านครับ เป็นภาพการป้อนอาหารและการ เรียกลูกนกออกจากรังนะครับ นับเป็นความโชคดีของพวกเราเป็นอย่างมากนะครับ กับการที่ได้เจอเจ้านกกระเต็นลายครั้งแรก และได้เห็นการพาลูกของนกกระเต็นลายออกจากรังแบบนี้ ในเวลาเช้าๆแบบนี้นะครับ มีความสุขยิ้มกันไปได้ทั้งวันเลยครับ หลังจากที่พ่อนกกระเต็นลายพาลูกสาวออกจากรังเรียบร้อยแล้วนะครับ พวกเราเดินทางต่อไปยังหมายนกพญาปากกว้างสีดำครับ เจ้านกพญาปากกว้างสีดำครับ เขาสร้างรังอยู่ใกล้ๆทางที่รถขับผ่านนะครับ เป็นรังที่ขนาดใหญ่มากครับ แต่พวกเขาเกาะอยู่บนต้นไม้สูงๆนะครับ อยู่กันหลายตัวนะครับ สามถึงห้า ตัวนะครับ บินไปบินมาเพื่อเตรียมอาหารมาป้อนลูกในรังนะครับ แต่เขาเกาะอยู่นานมากครับ ไม่ค่อยลงมาให้ถ่ายภาพนะครับ เราเก็บภาพมาได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เป็นภาพที่เราประทับใจนะครับ เพราะเรา เพิ่งได้เจอเจ้านกพญาปากกว้างสีดำครั้งแรกครับผม นกพญาปากกว้างสีดำ มีหน้าตาแปลกๆ มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร เป็นนกที่ประทับใจอีกชนิดหนึ่งเลยครับ พอเราได้เจอนกพญาปากกว้างสีดำกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาตามหาเจ้านกจาบคาเคราแดงกันต่อเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นนกจาบคาเคราแดงตัวเมียครับผม ค่อนข้างถ่ายยากนะครับ เขามาโชว์ตัวให้เราถ่ายรูปไม่นานนะครับ แต่สำหรับเจ้านกจาบคาเคราแดงตัวผู้นะครับ เขาอยู่ให้พวกเราได้ถ่ายรูปนานมากนะครับ เราดีใจประทับใจเป็นอย่างมากเลยครับ เพราะเป็นนกที่เราได้เจอครั้งแรกอีกเช่นกันนะครับสำหรับทริปเที่ยวแก่งกระจานครั้งนี้นะครับ เราเก็บภาพถ่าย เก็บวิดีโอของนกจาบคาเคราแดงกันมาแบบเต็มคาราเบลเลยครับผม เป็นวันที่พวกเราดีใจประทับใจ ถึงแม้ว่าพวกเราจะเดินทางไกล ใช้เวลาถ่ายภาพนกอยู่ไม่นาน แต่ได้ภาพนกสวยๆ ภาพนกที่เราประทับใจแบบนี้ ดีใจสุดๆกันไปเลยครับ เขาคือนกจาบคาเคราแดงตัวผู้นะครับ เขามาเกาะใกล้ๆ ให้นักถ่ายภาพได้ถ่ายภาพกันแบบเต็มอิ่มเต็มใจกันไปเลยครับ
ตรงนี้มุมนี้สวยถ่ายข้างหลังดู
ถ่ายกันแบบไม่ยั้งไปเลยครับ ดีใจประทับใจสุดๆครับ พูดกี่ครั้งก็ต้องบอกว่าดีใจประทับใจครับผม
ที่หันหลังให้เรา
นกจาบคาเคราแดงนะครับ ตัวผู้เขาจะหัวออกสีชมพูชมพูแบบนี้นะครับ ส่วนตัวเมียก็จะหัวออกสีแดงสีแดงนะครับ ไม่ไม่เห็นสีชมพูชัดเหมือนตัวผู้ครับ เขามีลักษณะใกล้เคียงกันมากนะครับ ถ้าไม่สังเกตดีๆ ค่อนข้างแยกไม่ออกนะครับ ว่าตัวไหนคือตัวผู้ตัวไหนคือตัวเมียนะครับ แต่ครั้งนี้เขาเกาะให้เราถ่ายได้นานมากนะครับ เราเลยสังเกตเห็นได้ชัดนะครับ ว่าตัวไหนคือตัวผู้ตัวไหนคือตัวเมียครับ ในระหว่างทางที่เราขับรถในอุทยานนะครับ เราได้เจอนกจาบคาเคราน้ำเงินด้วยครับ และเราก็ได้เจอนกตะขาบดงนะครับ นกตะขาบดงเขาเกาะอยู่บนยอดไม้สูงๆไกลๆนะครับ ถ่ายยากนะครับ แต่ก็เก็บภาพความประทับใจกลับมานะครับ ในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานครั้งนี้นะครับ เราได้เจอกับค่างแว่นด้วยนะครับ เขาก็ออกหากินกันฝูงๆนะครับ แต่ต้นไม้รกๆนะครับ เลยถ่ายมานิดเดียวนะครับ และช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ผีเสื้อออกมาหากินที่ภายในอุทยานนะครับ เป็นภาพที่สวยๆมากนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวชมผีเสื้อกันเป็นจำนวนมากเลยครับ ครับสำหรับทริปเที่ยวอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานตามหานกสวยๆของพวกเราก็ต้องขอจบลงในเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม